ถ้ามีเพศสัมพันธ์ตอนเป็นประจำเดือนจะมีผลอย่างไร เสี่ยงเป็นโรคอะไรหรือเปล่าครับ อันนี้น้องผู้ชายถามมานะคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
ก็จริงๆปกติไม่ได้แนะนำให้มีเพศสัมพันธ์ตอนคุณผู้หญิงยังมีประจำเดือนอยู่นะคะเพราะว่าคือเลือดมันก็คือสารคัดหลั่งชนิดหนึ่ง
ค่ะ อืมอืม
ในแง่ของตัวคุณผู้หญิงเองเนี่ยเวลาผนังมดลูกมันกำลังลอกออกมาที่เป็นเลือดประจำเดือนเนี่ย
ค่ะ
หมายความว่ากลไกการป้องกันการติดเชื้อหรือกลไกการป้องกันตัวเองตามธรรมชาติมันแย่ลงหรือว่ามันเสียไป
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณผู้หญิงจะติดเชื้อแบคทีเรียหรือว่าติดเชื้อโรคต่างๆในช่วงที่มีประจำเดือนอยู่ก็จะมากขึ้น
ค่ะ
ขณะเดียวกันสำหรับผู้ชายถ้าสมมติว่าคุณผู้หญิงเขามีโรคอะไรอยู่สักอย่างใช่ไหมคะ การที่คุณผู้ชายเจอเลือดเข้าไปตรงๆเนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสที่จะติดเชื้อโรคชนิดนั้นๆได้มากกว่าปกติที่มันมีแค่สารคัดหลั่งอีก
อืม ค่ะอ่ะ
อืม
ก็
แล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ตอนมีประจำเดือนก็ไม่ได้การันตีด้วยว่าจะไม่ท้องนะคะ
ค่ะ
เพราะขึ้นอยู่กับรอบการตกไข่ของผู้หญิง เช่นถ้าบางคนรอบเข้ามา ยี่สิบเอ็ด วันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่แน่ไม่นอน ก็อาจจะยังมีโอกาสตั้งครรภ์ได้อยู่นะคะ
อืมอ่ะ นะคะ ลองดูก็แล้วกันเนาะ เรื่องของการมีเซ็กตอนมีประจำเดือนเนี่ย ฝ่าไฟแดงเราพูดกันบ่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากเอาด้วยว่ามันก็อาจจะมีอันตรายอย่างที่คุณหมอว่าไปนั่นแหละ